สวัสดีครับ I am jaguar เย้ วันนี้เรามาอยู่ทะเลกระบี่ครับ สวยมาก เก่งมากช่วยแม่ฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวสี่เกาะ เราเกาะไหนบ้าง ติดตามครับ เย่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 จริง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  ไม่ค่อยมีอารมณ์ พาจากัวมาเที่ยวทะเลครับ จากัวไม่ค่อยชอบเล่นทะเลไม่ค่อยชอบเล่นทรายเลยอะ เอา <laughs> เฮ้ย ลุงมอนกิ้งไปแล้วเร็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 ว เฮ้ย กิ้งไปแล้ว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  ว้าว ทะเลสวยมากเลย ตอนเช้าน้ำมันจะลงสวยมากๆ
ใช่ อารมณ์เหยียบอย่างนี้ เมื่อวานที่เราดู มีหอย
ก็จะเหยียบได้
มีหอยด้วย หอย
นี่
หอยไหม หอย หอย หอยเต็มไปหมดเลย หอย เอ้ย ใช่ไหม
ครับ ครับเดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันเลยครับ เย้
เรือเต็มไปหมด นี่เหมือนเดินเข้าไปได้เลย โอ้ โอ้ อืม
นึกบอกนึกบอกใหญ่
ใหญ่
ใหญ่ ห้ามให้อาหารลิงจิ๊กเจี๊ยกนะเดี๋ยวจะมีลิงจิ๊กเจี๊ยกด้วย
อืม ลิงร้องไงนะ ลิงเก๊ก ร้องเหมือนปิ๊ปปี้เปล่า
เออเออลงลิงร้องไงนะ ไม่ใช่เหรอ โอ้เสียงไม่มีโอ้เสียงไม่มี เออ โอ้เสียงไม่มีเลยเด็กเนี่ย เสียงไม่มีเลย
อืม
อืม เขาถ่ายรูปเลย อืมนี่เป็นต้นไม้เลยค่ะ
อืม
ด้วยอ๋อพี่อยากจะ หยดลงมา เขาคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแม่ใส่แว่นนะ เราก็มาถึง ไล่เลแล้วค่ะ
ล
ตรงนี้เป็นที่ทะเลปะ ตรงนี้เป็นทะเลของไร่เลนะ
หาดไร่เล ที่แรกครับ
สวยมากเอาทำไมเราไม่เดินข้างบนล่ะครับ ทำไมเดินตรงนี้
นู่นเดินไปไหว้ตรงนู้นกัน
อุ้ยอยากให้
ว้าว
จากัวไม่ลงเดินเลยอ่ะ
อืมดูหินนี้ดิ
ใช่พ่อดู อุ้ย ขอให้จากัวหายป่วยด้วย ขอให้จากัวแข็งแรง สวัสดี ค่ะสาธุสาธุสาธุ ไปครับ โอ้สวยดี
ไป
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ที่ไหนนะ เราอยู่ที่วายทะเลแหวกครับ เรามาดูทะเลแหวกครับ นี่เราเดินตรงที่ทะเลแหวกกันเราแหวกไปอีกที่หนึ่งจริงๆมันไปได้สามเกาะแต่เกาะทางนั้นมันไปไม่ได้ครับ
อืม
เกาะนั้นมันฝนตกใช่ไหมน้ำมัน
น้ำขึ้น น้ำขึ้น
น้ำมันขึ้นเลยไปไม่ได้เลย
เดินสองฝั่ง
นี่เราก็เดินเดินตัดไปอีกเกาะหนึ่งเลยเราเดินได้เกาะหนึ่งนะ
ทรายนุ่มมาก
ตอนนี้เราแบบไม้ก่อนทรายนุ่มนุ่มจริงนุ่มมากเลยอ่ะ จริงๆน้ำมันต้องเต็มใช่ไหมพ่อพ่อ
ใช่ครับวันนี้น้ำลง
เราก็เลยมาอีกเกาะหนึ่งเราจะเดินข้ามมาอีกเกาะหนึ่งแล้วนะ
Keep walking along the beach like this. Ah, okay.
เรามาอีกเกาะหนึ่งนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นเหมือนเดิม <laughs> เพราะเรือเราจอดตรงนั้นครับ
ใช่ หมูจำไปฝั่งนี้
ฝนตกปล่อยๆด้วยอ่ะ <laughs> ไปครับ ค้อมลงมันตึงนะมันจะตึงตรงเนี้ย
อ่านี่ดูฝั่งนู้น
น้ำมันเหมือนกำลังจะขึ้นเลยเนาะพ่อพ่อ
อืม
จริงๆเราต้องเดินไปทางไหนนู
นู่น
่น
ใช่
นู่นเราต้องเดินไปทางนู้นอีกครับมันจะได้สามเกาะอันนั้นเกาะอะไรชิคเก้นใช่ไหมครับน่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
แม่มันแม่มั่วอีกแล้วหรอใช่ไหมอ่ะ
ชิคเก้นต้องเดี๋ยวเราจะไปแวะชิคเก้น
อ๋อ นู่นฝนตกแล้ว
อืมโอ้ยสวยนะ น้ำใส
สวยไหมน้ำใสมากเลย
แต่ก็ลองหาลงไหม
เอาขาลงหน่อยไหม
ลองลองลองอุ้ย
แม่เปียกเลย
เดี๋ยว
เปียกเลยเหรอ
อืม อืม เดินข้ามเกาะ
ถ่ายรูปไหม โอเคเดี๋ยวเราจะไปอีกเกาะนึงครับติดตามครับ เดี๋ยวเราจะไปอีกเกาะนึงครับ เย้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  ไม่มี ไม่มีอารมณ์ร่วม ตรง เลวาครับ ง่วงนอนอีกแล้วครับ ขึ้นเรือกลับไหมเรากลับบ้านดีไหมกลับบ้านไหม
ลักษณะเหมือนไก่นะ
อืมเป็นไก่หัวไก่ แต่น่าจะลงไม่ได้น่าจะได้ได้แค่ดำน้ำไหมคะตรงนั้นเนาะ
อืม
ยี่ bye bye ฝนตกแล้ว bye bye ด้วยจะก้นเลยเลย bye bye เพื่อน bye bye เย้ ไปแล้วค่ะ